สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีเว็บไซต์ใหม่มาแนะนำนะ เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์เลยนะคะ www.rakuten insight อ๋อผิด insight survey นะคะ แล้วก็กดค้นหาเลยนะคะ พอมาที่หน้านี้ นะคะ จะเจอว่าสมัครสมาชิกใหม่กดเข้าไปเลยนะคะ โอเค กดกลับไปที่หน้าแรกนะคะ พอมาที่หน้านี้ ให้กดที่สมัครสมาชิกใหม่ค่ะ แต่ที่นี้ตัวเราเองเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็จะใส่อีเมลเข้าไปเลย พาสเวิร์ดตั้งเองนะคะ เอาที่แบบยากๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อักขระแล้วก็เป็นตัวเลขค่ะ กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ ติ๊กถูกนะคะ กดล็อกอินค่ะ อันนี้จะเป็นแบบสอบถามเขาจะมีให้เราทำเกือบทุกวันนะคะ เราก็จะเข้าไปทำ เขาจะส่งให้เราทางอีเมลนะคะ เราก็เข้าไปเช็คได้เลยนะคะ กดการแจ้งเตือนในอีเมลนะคะ จะได้ทันต่อการตอบแบบสอบถามนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าของรางวัลมีอะไรบ้างนะคะ กดแลกของรางวัลค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าไปดูเลย มี True Money Wallet 100 คะแนน เป็นเงิน 100 บาทนะคะ ตัวนี้แล้วก็ PayPal 100 บาทนะคะ AIS 100 บาทนะคะ แล้วก็ Tesco Lotus 100 บาทนะคะ ส่วนตัวเราเองเรารับไปแล้วนะคะ วันนี้รับไปแล้วนะคะ Tesco Lotus 100 บาท แล้วก็วันนี้เราก็แลกไปอีกนะคะ เป็น True Money Wallet อีก 100 บาทนะคะ โอเค เรา หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานนะคะ ขอให้สนุกกับการหาเงินออนไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ